สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
ครับท่านดรวิภารัตน์ดีอ่องครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยครับท่านศาสตราจารย์ดรงามจิตเจริญนักวิจัยดี เด่นประจำปีสองพันสิบสี่นะครับท่านผู้บริหารสื่อมวลชน และผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้ผมจอมวิไลครับ
ค่ะและดิฉันวิธีพรนนท์ค่ะพวกเราทั้งสองคนนะคะทำหน้าที่เป็นพิธีกรและผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะขอกล่าวสวัสดีทุกท่านอีกครั้งและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม NRCT Talk เปิดบ้านงานวิจัยและนวัตกรรม by NRCT อย่างเป็นทางการค่ะ
ใช่แล้วครับครั้งนี้มากันสองคนนะฮะเพื่อที่จะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศอบอุ่นในครั้งนี้ที่เป็นการให้ข้อมูล
ซึ่งในครั้งนี้ค่ะเราก็เป็นการต่อยอดสิบเรื่องเด่นการวิจัยไทย
ครับ
ค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับ นักวิจัยดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
ซึ่ง รางวัลนี้ก็เป็นหนึ่งในสิบเรื่องเด่นการวิจัยไทยและจัดมาแล้วสี่ครั้งแล้วเนาะก่อนหน้านั้น
ครับ อืมครับ
ก็จะได้แก่สาขาวิทยาศาสตร์เคมีเภสัช
ครับ
สาขาวิทยาเอ่อขออภัยค่ะวิศวกรรมศาสตร์อุตสาหกรรม
ครับ
สาขาที่สามก็เป็นสาขาวิทยาศาสตร์ การแพทย์และวันที่ผ่านมาเป็นสาขาปรัชญาเนาะวันนี้ก็จะเป็นปรัชญาเช่นกัน
ครับ ครับผม อ๋อนะครับซึ่งเชื่อว่าวันนี้ครับพี่ๆสื่อมวลชนท่านใดที่สนใจในกระแสปัจจุบันอยู่นะครับในเรื่องของด้านของพระพุทธศาสนาวันนี้จะได้ฟังเรื่องราวข้อมูลต่างๆที่อัดแน่นไปด้วยสาระนะครับแล้วก็ได้เห็นการต่อยอดผลงานการวิจัยของไทยด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงการเปิดงานกันนะครับเพื่อเป็นมาตรการในการรักษาความปลอดภัยรบกวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกรุณาสวมใส่หน้ากากอนามัย
ค่ะ